มันไม่บ่อยเลยนะครับที่ Apple จะออกฮาร์ดแวร์ใหม่ออกมา แล้ววันนี้มันก็ออกมาแล้วนะครับ ก็คือไอตัว Apple Vision Pro นะ จะเป็นแว่น AR ซึ่งแน่นอนพอเห็นปุ๊บผมก็คือรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะมันเป็น device ที่จะมาทำให้การ interact กับโลกออนไลน์ หรือว่าการทำงานต่างๆ ในบน device อิเล็กทรอนิกส์มันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ อย่างแรกก็คือสิ่งที่เราเห็นงานที่เราทำหรือว่าคอนเทนต์ที่เราจะดูเนี่ยมันก็คือ immerse ไปกับความเป็นจริงนะครับ อย่างเช่นมีตู้วางอย่างนี้เนี่ยบอมสามารถเอา window อันนึงมาวางไว้บนตู้ได้ หรือว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ถูก limit ด้วยพื้นที่ของความเป็นจริงนะครับ จริงๆมันก็คือสามารถวางตรงไหนได้เลย แล้วก็ขยายใหญ่แค่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่หน้าตาเรา use case หลักๆที่บอมคิดได้เนี่ยก็คือที่บอมน่าจะใช้เองก็คืออยากจะเป็น 2 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือจะเป็นการทำงาน การทำงานเนี่ยก็คือแน่นอนอยู่แล้วว่าเราสามารถเห็น Windows แบบไม่ได้มีข้อจำกัดว่ามอนิเตอร์เราจะหน้าจอใหญ่แค่ไหนอ่ะก็คือมันใหญ่แค่ไหนก็ได้ มีกี่หน้าจอก็ได้ อันนี้เรื่อง multitask แล้วก็ productivity เนี่ยก็คิดว่ามันจะเพิ่มขึ้นไปเยอะมากเลยนะ ส่วนอย่างที่ 2 ก็คือ entertainment นะครับ entertainment ก็คล้ายๆกันก็คือเราสามารถดูคอนเทนต์ดูซีรีส์ดูหนังอะไรอย่างเงี้ย ก็คือดูหน้าจอใหญ่แค่ไหนก็ได้ มันก็คือไม่ได้จำกัดว่าทีวีเราจะต้องใหญ่แค่ไหน หรือว่าที่บ้านเรามีทีวีแบบไหน คือพอเขา present ออกมา มันทำให้ทุกอย่างดูง่ายไปหมดเลย มันดูเหมือนออกมาจากหนัง แล้วมันก็ทำใช้งานอย่างนั้นได้จริง ๆ แต่ว่าพอมาดูที่ tech อะผมรู้สึกว่ามัน impressive มากๆเลยนะครับ เพราะ device มันอยู่ที่แค่ตรงเนี้ย device มันเล็กมากๆ มันต้องดูเรื่อง heat ดูเรื่องแบบการจัด component ดีๆ แล้วก็ต้องส่วนแว่นตรงหน้ากากมันมีเซ็นเซอร์ ไม่ว่าจะเป็น LiDAR ไม่ว่าจะเป็น IR ไม่ว่าจะเป็นกล้องไม่รู้กี่อันนะครับ น่าจะประมาณ 4 อัน ที่มันทำให้ประสบการณ์การใช้งานมันออกมาเป็นอย่างนั้นได้ รวมไปถึงซอฟต์แวร์ต่างๆ ด้วยก็คือผมคิดว่านั้นเป็น challenge ที่ใหญ่มากๆ แล้วถ้าทำออกมาได้อย่างนั้นจริงๆ ก็คือแบบเยี่ยม แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ ก็คือเรื่อง FaceTime นะครับ เรื่อง FaceTime เนี่ยก็คือมันจะใช้การสแกนหน้าของเราไว้ตั้งแต่แรกก่อน แล้วก็ถ้าเราเป็นคน FaceTime ผ่าน Vision Pro เนี่ยก็คืออีกฝ่ายหนึ่งก็คือจะเห็นหน้าเราเป็นแบบเหมือนแบบ CGI ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขยับปากตามนั้น แต่ว่าสมมติถ้าเป็นคนที่ใช้ Vision Pro กับ Vision Pro เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนไอ้ตรงคนหน้าคนเนี่ยมันจะสามารถดูเป็นแบบ Space 3D ได้นะครับ ก็คือแทนที่จะเป็นเหมือนหน้าจอแล้วก็คุยกับคนเนี่ยมันจะเป็นแบบ 3D นะครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นอนาคตของการแบบ communicate กันนะ ต่อไปมันอาจจะไม่ใช่หน้าเราที่สแกนไว้ก่อน แต่ว่าเป็นหน้าเราที่สแกนแบบ real time แล้วก็ส่งคอนเทนต์ไปแบบ real time แล้วก็เห็นเป็นแบบ 3D แบบ real time มันเหมือนแบบโลกไซไฟอนาคตมากๆ แต่ว่ามันแบบเป็น step หนึ่งที่ใกล้ขึ้นไปอีก ไอตัว Apple Vision Pro ก็คือผมตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากลองในชีวิตจริงแล้วครับ ว่าแบบ experience ที่ออกมามันจะเป็นยังไงนะ ตัว product ถึงแม้ว่ามันจะประกาศแล้ว แต่ว่าวางขายเนี่ยก็คือเริ่มวางขายที่ US ก่อนต้นปีหน้าเลยนะครับ ก็คืออีกสักพักเลยแหละ ส่วนราคาเนี่ยก็คืออยู่ที่ 3,500 USD นะครับ หรือว่าประมาณ 120,000 กว่าบาทนะ ซึ่งตอนนี้มองที่ราคาอย่างเดียวกับแว่น AR มันก็คือรู้สึกว่ามันแพงพอสมควรเลยนะ แต่พอมา consider เรื่องตัวฮาร์ดแวร์แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ที่มันมารวมกันเป็นแพ็กเกจนี้ที่ทำได้ออกมาถ้ามันเหมือนกับที่เขาบอกว่าจะทำได้นะ ผมรู้สึกว่ามันเป็น tech ที่ groundbreaking พอสมควร เพราะฉะนั้นราคานี้มันก็น่าจะคุ้มกับ R&D ที่เขาทำกับ innovation ต่างๆ ที่เขาแบบใช้เวลานานมากๆ แล้วก็รวมมันมาอยู่ใน product เดียวนี้นะครับ ก็คือ 120,000 กว่าบาท แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ use case ของมันเนี่ย ถ้ามันเอามาแทน computing device ได้ก็คือแทนคอมของเราได้ แทนแบบทีวีที่บ้านเราได้ แทน entertainment อื่นๆแล้วได้ มันก็รวมกันมันก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะ ถ้าแบบเอามาเทียบกับราคาที่บอมพูดถึงไปแล้วก็เอามารวมกัน แต่ถ้าจะตัดสินใจได้ก็คือต้องดูตัว product อีกทีนึงแล้วก็ลองใช้อีกทีนึงนะ แต่ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันแพงอยู่นิดนึง แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็เป็นรุ่นแรก มันก็ไม่ได้เหมือนพวก VR goggles ที่มันมีมาอยู่แล้วนะ บอมรู้สึกว่าอันนี้มันเป็น device ที่ stand alone เลย ก็คือใส่เข้าไปแล้วก็มีแบตเชื่อมอยู่ที่กระเป๋ากางเกงเรา แล้วเราก็สามารถใช้ device นี้ไปได้เลย เพราะมันก็มีชิป M2 อยู่ข้างใน แล้วก็มีชิป R1 อีกอันนึงเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็น device แรก แล้วก็ device เดียวตอนนี้ที่มันเป็นเครื่อง stand alone เป็น PC อยู่ที่หน้าของเราอะส่วน announcement อื่นๆที่น่าสนใจก็จะมี macbook air ขนาด 15 นิ้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือน macbook air m2 13 นิ้วเลย แต่ว่าขยายร่างขึ้นมา ก็คือหน้าจอใหญ่ขึ้น ผมคิดว่าแบตเตอรี่น่าจะดีขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็ลำโพงเนี่ยมันมี 6 ตัวแล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการแล็ปท็อปที่หน้าจอใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็มีออปชันมาเพิ่มแล้ว แต่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยก็คือพอเขาออก macbook air m2 15 นิ้วออกมาแล้ว ก็คือไอตัว 13 นิ้วเนี่ยมันลดราคาลงมาเหลือ 39,900 นะครับ ก็คือลดไป 3,000 นะ พอลดราคาก็ทำให้ไอ้ macbook air m2 ตัว 13 นิ้วน่าซื้อขึ้นนะครับ ไอตัว gap ระหว่าง M1 กับ M2 เนี่ยมันก็น้อยลง มันก็น่าคิดมากขึ้น แต่สิ่งที่ส่วนตัวผมสนใจมากกว่าเนี่ยก็คือที่เขาอัปเกรด Mac Studio นะครับ ก็คือจะอัปเกรดเป็น M2 Max กับ M2 Ultra แล้วนะ ก็คือจะเหมือน MacBook Pro ตอนนั้นเลยก็คืออัปเกรดแค่ตัวชิปดีไซน์เหมือนเดิม แล้วก็ราคาเท่าเดิมนะครับ ก็คือมันทำให้มันคุ้มค่าขึ้น performance มากขึ้น แต่ว่าราคาเท่าเดิมนะ ที่ผมสนใจก็คือพอนี่นะฮะก็คือผมเพิ่งย้ายเข้ามาในสตูดิโอใหม่นะครับ ก็กำลังคิดดูอยู่ว่าอาจจะมีเดสก์ท็อปอันนึงดีไหม ถ้ามีเดสก์ท็อปดีๆ อันนึงไปเลยเนี่ยก็คือน่าจะทำให้มาอยากนั่งทำงานตรงนี้มากขึ้นนะไอตัว Mac Studio เนี่ยก็คือผมคิดว่ามันคุ้มค่ามากขึ้นเยอะเลย แล้วนอกจากตัว Mac Studio เนี่ยก็คือเขา complete transition ของ Apple Silicon นะครับ ก็คือจะใส่ M2 Ultra เข้าไปใน Mac Pro แล้วนะครับ ก็คือ Mac Pro Intel มันไม่มีแล้วนะ ไอช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยก็คือใช้เวลามานานมาก แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ยัดมาใส่ใน Mac Pro สักที ไอตัว M2 Ultra เนี่ยก็คือจะเป็น base ของ Mac Pro นะครับ แต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างกับ Mac Studio เนี่ยก็คือมันมีสล็อตต่างๆ ที่เราสามารถใส่ component อะไรเพิ่มเข้าไปได้เลยทำให้ performance มันแบบระดับโปรจริงๆอะ่ะ ซึ่งมันน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกบอมได้ยินมาแล้วก็บอมเข้าใจมาตลอดนะครับ ว่าไอตัว Apple Silicon อ่ะมันค่อนข้าง close off พอสมควรจะใส่ component อะไรที่เชื่อมเข้าไปบน SoC มันจะทำไม่ค่อยได้ขนาดนั้น แต่ตัว Mac Pro เนี่ยก็คือไม่แน่ใจว่าเขาทำยังไง หรือว่ามันมีเพิ่มอะไรหรือเปล่า ที่มันสามารถทำให้เราเพิ่ม component ต่างๆ ไปในสล็อตที่มันเป็น PCI Gen 4 ได้ด้วยนะ แต่ส่วนตัวบอมก็สนใจตัว Mac Studio มากกว่านะครับ เพราะว่า Mac Pro มันก็เกิน budget บอมไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็มันเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานแบบหนักจริงๆอ่ะ ปีนี้ก็ถือว่าออกฮาร์ดแวร์มาค่อนข้างเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยก็คือมีเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆเหมือนกัน ผมจะพูดเฉพาะอันที่บอมรู้สึกว่ามันแบบเป็นไฮไลท์สำหรับบอมเหมือนกันนะ อย่างแรกก็คือ ios 17 นะครับ อันที่บอมจำได้เลยเนี่ยก็คือจะเป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Standby นะ มันจะเป็นฟีเจอร์ที่เวลาเราเอา iPhone ไปวางบนแท่นชาร์จในแนวนอนเนี่ย มันก็คือจะขึ้นมาเป็นฟีเจอร์นี้ครับ ก็คือฟีเจอร์ Standby มันจะทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆ เหมือนมันจะสามารถเซตได้นะครับว่าเราอยากจะดู status อะไร ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา calendar หรือว่า live activities ต่างๆนะครับ ก็น่าจะเซตได้ นอกจากฟีเจอร์ Standby ก็คือจะมีฟีเจอร์ Contact นะครับ ก็คือเราสามารถเซต Contact Card ไว้เป็นเหมือนโปรไฟล์ของเราเนี่ย แล้วเวลาเราโทรหาคนอื่นหรือว่าแชร์ Contact เนี่ย มันก็คือจะเป็นขึ้น contact card ของเราขึ้นมานะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนหน้าโปรไฟล์ของเราขึ้นมา ต่อไป iPadOS สำหรับบอมก็คือเป็นเรื่องเดียวเลยนะครับ ก็คือไอ้เรื่อง widget นะ ก็คือสามารถใส่ widget บน lock screen ของเราได้แหละ จะเป็น widget แบบ full size ที่เราสามารถ interact ได้เหมือน widget ที่อยู่บนหน้าจอ home screen เราเลย ส่วน macOS ก็คืออัปเดตใหม่เป็นชื่อว่า macos Sonoma นะครับ ก็จะมีเรื่อง widget ที่สามารถเอามาวางบนหน้าจอ desktop ได้ แล้วก็ interact แล้วก็ใช้งานได้เหมือนบน iPhone iPad เลยนะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันเกะกะนะครับ เพราะเวลาเราเอา Windows อะไรมาวางเนี่ย ก็คือมันจะแบบเหมือน fade ไปกับ background แล้วก็ทำให้เป็น tint background สีนั้นนะ แต่ macOS เนี่ยสำหรับบอมอันที่เจ๋งที่สุดเลยก็คือไอ้ Presenter Overlay นะครับ ก็คือเวลาเรา meeting ออนไลน์อยู่เนี่ย เวลาเราจะแชร์หน้าจอหรือว่าแชร์คอนเทนต์อะไรเนี่ย ไอตัวกล้องมันสามารถตัดคัตเอาเราออกมาเป็นตัว แล้วก็ให้แบบสิ่งที่เรา present มันอยู่ข้างหลังตัวเราได้อะอันนี้ผมเห็นว่ามันสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆ แล้วด้วยความที่ตัวกล้องวิดีโอคอลมันแยกเราจาก background ออกมาได้แล้วเนี่ย มันจะมีอีกอันหนึงก็คือเราสามารถกด reaction ได้ด้วยนะครับ ก็คือพอเรากด reaction หรือว่าทำ gesture เนี่ย มันก็คือจะขึ้นเป็น reaction โดยที่เราแบบตัดคัดเอาไว้นะ ก็คือเหมือนมีแบบอะไรลอยอยู่ข้างหลังเรา ไอฟีเจอร์ Presenter Overlay เนี่ยมันก็คิดว่าเจ๋ง ไฮไลท์ WWDC ของบอมเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มาแบบเร็วๆนะ ที่ตื่นเต้นที่สุดเลยเนี่ยก็คือน่าจะเป็นไอตัว Apple Vision Pro นะ ก็คืออยากลองใช้ แล้วก็อยากลอง experience แบบนั้นแล้วนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Mac Studio นะครับ ที่ตอนนี้มันเป็นแบบ M2 Max แล้วก็คือมันคุ้มค่ามากขึ้น แล้วก็ performance มากขึ้น ก็เดี๋ยวลองไปเล็งๆดูนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ